อ๋อถ่ายคลิปด้วยครับ
จอดนี่แหละ สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาดู ขบวน รถบรรทุกสายบุญครับ ชุดที่2ของ6 ล้อ 10 ล้อครับ
ไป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  ไปไปจะเต็กจะเต็กเป็นเยี่ยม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  ตั้งพูดเรื่องผม
สวัสดีครับ
มานานยังเนี่ย
มานานแล้วตามเลยตามเลย เสียสงกรานต์
เร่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 
รถแห่ขมิ้นสีทองครับ มีมือปืนตามหลังด้วยครับ
อ๋อยังรอยังรอ ยังรอยังรอยังรอ
ตามขบวนไปครับ นี่ครับรถนำขบวนครับสว่างจัญญาธรรมพิทักษ์ชีพ นะครับอาสากู้ภัยสว่างจัญญา บุรีรัมย์ โอ้แรงเหลือเกินครับ คันหลังนี่แรงเหลือเกินโอ้ยกล้อแล้วโอ้โอ้ โอ้ โอ้ มียกล้อ มียกล้อด้วย ทางเข้านี่ค่อนข้างที่จะอ้อมไกลหน่อยครับ วันนี้นั่งมอเตอร์ไซค์มากับ ชื่ออะไรนะ
เบียร์ครับ
หนุ่มเบียร์นะครับอยู่บ้านนี้ด้วยปะ
บ้านไปเดินครับ
ฮะ
บ้านไปเดิน บ้านไปเดินตำบลสวายครับ
บ้านปลาเดิด
ไปเดิน
ปอยเดิน
ครับ
อ๋ออยู่บ้านปอยเดิน
FC ครับ FC เอานำทางเลย
ไปดูกู้ภัยสองคนนั่นหน่อย